สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Pick a Deck นะคะ เป็นการทำนายในหัวข้อ ชะตาชีวิตของคุณในเวลานี้ ชะตาชีวิตของคุณในเวลานี้พร้อมบทสรุปนะคะ ชีวิตของคุณณเวลานี้เป็นยังไงบ้าง และบทสรุป ชีวิตคุณนะคะ จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะ ไพ่กองที่1ไพ่กองที่2หรือไพ่กองที่3กองที่1กองที่2หรือกองที่3นะคะ1 2หรือ3ถ้าเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะคะ กองที่3 2โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะชะตาชีวิตของคุณในเวลานี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชะตาชีวิตของคุณในเวลานี้เป็นยังไงบ้างพร้อมไพ่สรุปนะคะ ชะตาชีวิตของคุณในเวลานี้นับจากวันนี้นะคะในขณะนี้และจะเป็นยังไงต่อไปนะคะหลังจากนี้ โอเค ชะตาชีวิตในเวลานี้ของคุณนะณตอนนี้เวลานี้นะคะดวงของคุณเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของการทำงานนะคะเน้นในเรื่องของการงานนะในหัวคุณในใจคุณตอนนี้คุณมีแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลยนะแล้วก็เป็นช่วงนะคะเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณนะจะวุ่นวายอยู่กับงานนะค่ะ งานของคุณในช่วงนี้จะมีความก้าวหน้าจะมีการพัฒนานะบางท่านก็อาจจะมองในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของการงานมองการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจนะคะหรือบางท่านอาจจะคิดกำลังนะคะจะเปลี่ยนแปลงจะโยกย้ายนะหรือคิดอยากจะหางานใหม่อยากจะหาที่ใหม่ นะคะอยากจะหาโอกาสใหม่ๆอยากจะหาความก้าวหน้าใหม่ๆให้กับตัวเองในการทำงานนะคุณยังรู้สึกว่าณตอนนี้ชีวิตคุณนะยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่หรือคุณยังรู้สึกว่าณตอนนี้นะชีวิตคุณยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเอาไว้ณเวลาเนี้ยคุณยังไปไม่ถึงฝั่งฝันที่คุณวาดหวังเอาไว้นะแล้วก็สถานการณ์ณตอนนี้ของคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณเบื่อน่ะนะเบื่อกับสิ่งเดิมๆเบื่อกับสภาพแวดล้อมเดิมๆเบื่อกับการทำงานที่มันวุ่นวายเดิมๆเบื่อกับระบบการทำงานที่มันไม่ลงตัวนะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ก้าวหน้าเลยมันชีวิตมันวนอยู่กับที่ก็เลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อนะคะอยากจะมองหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะว่า แล้วนะคะ คุณจะเป็นยังไงต่อไปสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จไหมในวันข้างหน้านะคะชีวิตคุณในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะ คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนที่มีทักษะเรียนรู้อะไรได้ค่อนข้างเร็วนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างดีหรือเรียกเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะซึ่งตัวคุณเองคุณก็รู้แหละว่าณตอนนี้เวลานี้หรือณที่คุณอยู่ณตอนนี้ที่ทำงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ มันทำแล้วมันไม่ก้าวหน้ามันทำแล้วมันย่ำอยู่กับที่นะคะก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณกำลังคิดจะพาตัวเองนะออกไป หาความก้าวหน้าออกไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองได้ทำนะคะคราวนี้ถ้าถามว่า <coughs> วันข้างหน้าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จไหม ชีวิตคุณวันข้างหน้าจะประสบความสำเร็จนะเพราะคุณเป็นคนเก่ง นะคะคุณเป็นคนเก่งอย่างที่บอกคือคุณเรียนรู้อะไรได้เร็วหรือถ้าได้รับมอบหมายงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีการมอบหมายคุณมาทำเนี่ยคุณจะทำมันออกมาได้ดี นะแต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะคะเพราะว่าได้ไพ่เด็กถ้วยนะคะเด็กถ้วยคิงถ้วยนะคะบางครั้งก็อาจจะแบบ เบื่อเบื่อเซ็งๆขี้เกียจทำเอาไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะฉะนั้นนะคุณเป็นคนที่มองการไกลนะแต่อาจจะขาดแรงกระตุ้นนิดนึงนะคะไพ่ถ้วยไพ่ถ้วยไพ่ถ้วยนะคะเป็นคนที่มองการไกลแต่อาจจะขาดแรงกระตุ้นในการที่จะพาตัวเองออกไปหรือเขาเรียกว่าคิดขึ้นมาเป็นพักๆนะคะคิดขึ้นมาเป็นพักๆค่ะกระตือรือร้นขึ้นมาเป็นพักๆแล้วก็แผ่วลงไปนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตคุณถ้าจะมีความก้าวหน้าได้เนี่ยคุณจะต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้หรือคุณก็เรียกว่าเป้าหมายเนี่ยมีแล้วนะคะเป้าหมายมีแล้วเป้าหมายชัดเจนแล้วแหละแต่แรงจูงใจมันยังไม่มีนะคะก็เรียกว่า แรงจูงใจนะคะไฟในการทำงานมันอาจจะยังไม่มากพอที่จะพาตัวเองก้าวออกมาจากสิ่งที่คุณรู้สึกเบื่อณตอนนี้เหมือนเบื่อเป็นพักๆนะคะบางวันก็เบื่อบางวันก็โอเคก็อยู่ได้แล้วบางวันก็เบื่ออีกละนะคะความคิดอยากจะออกก็เหมือนกันบางวันก็อยากออกบางวันก็ช่างมันนะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ แต่ถามว่าจริงๆนะที่ตรงนี้คุณอยู่ได้ไหมคุณก็อยู่ได้แต่ความรู้สึกของคุณอ่ะคุณคิดว่ามีความรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่ก้าวหน้านะคะคุณกำลังรู้สึกว่าที่ตรงนี้คุณอยู่แล้วคุณไม่ก้าวหน้าเพราะฉะนั้นถ้านะคะ ถ้าคุณมีนะคะมีเขาเรียกว่ามีแรงจูงใจที่ดีกว่านี้หรือเขาเรียก active กว่านี้นะคุณก็จะไปได้ดีเพียงแต่ตอนนี้คุณยังไม่ค่อย active กับตัวเองหรือยังไม่ค่อยกระตือรือร้นมากพอที่จะพาตัวเองออกไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะคะ เขาเรียกว่าความคิดมีมุมมองมีแล้วนะแต่ยังขาดแรงจูงใจที่จะดึงตัวเองออกไปจากณจุดตรงนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูให้กันนะว่าบทสรุปนะคะบทสรุปชีวิตของคุณนะคะ บทสรุปชีวิตของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่ควีนไม้ ได้ไพ่คิงไม้ ได้ไพ่หกดาบนะคะอย่างที่บอกนะเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเพียงแค่อาจจะบางครั้งอาจจะแบบเรื่อยๆนะคะมันก็ปล่อยชีวิตไหลไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าในเรื่องงานนะคะถามว่าวันข้างหน้านะคะหรือเรียกว่าวงจรชีวิตคุณวันข้างหน้า จะดีไหมนะคะก็อย่างที่บอกนะคะมันได้ไพ่เด็กถ้วยขึ้นมาตรงกันอีกแล้วนะคะอาจจะขาดแรงจูงใจไปนิดนึงนะคะแต่คุณเป็นคนดีนะคะพื้นฐานเป็นคนที่ดีค่ะเป็นคนจิตใจดีมากค่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดร้ายกับใครนะเพียงแค่ว่าในเรื่องของการงานคุณเบื่อสถานการณ์ที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะแล้วก็เขาเรียกมีมุมมองความคิดที่ดีและความก้าวหน้านะคะ เป็นคนที่ทำงานได้เก่งเรียนรู้อะไรได้ไวมากนะสามารถทำอะไรหลากหลายหน้าที่ได้ให้ทำอะไรคุณทำได้หมดนะคะเพียงแค่ว่าของคุณยังขาดแรงจูงใจในการที่จะแอคทีฟตัวเองอะนะคะแต่ข้อดีอย่างอีกอย่างหนึ่งของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่ ผู้ใหญ่มักจะเชื่อฝีมือในการทำงานของคุณนะคะผู้ใหญ่มักจะไว้ใจในการมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้กับคุณทำนะอันนี้ก็คือข้อดีของคุณนะคะเพราะฉะนั้นบทสรุปชีวิตของคุณนะคะถามว่าวันข้างหน้าน่ะ มันจะมีการเรียกว่าไงคือมัน จะลำบากไหมจะอะไรไหมนะก็คือไม่ลำบากนะคะข้อดีอย่างที่บอกว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายค่อนข้างจะเอ็นดูและเชื่อมือในการทำงานของคุณค่ะเพราะฉะนั้นคุณไปอยู่ที่ไหนนะจริงๆคุณก็อยู่ได้นะคะจริงๆคุณก็อยู่ได้ทุกที่แต่ถ้าวันข้างหน้าถ้าคุณคิดที่จะออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะคุณอาจจะต้องเติมเชื้อไฟให้ตัวเองนิดนึงเพราะคุณยังขาดแรงจูงใจอยู่นะคะอันนี้ก็คือคำทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง แนวโน้มชะตาชีวิตคุณนับจากวันนี้นะคะพร้อมบทสรุป สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ แนวโน้มชะตาชีวิตคุณและแนวโน้มในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะ คุณเป็นคนมีความสุขได้ด้วยตัวเองมีความสุขกับชีวิตตัวเองนะคะมีความสุขในแบบของตัวเองนะ ได้ไพ่ The Moon ได้ไพ่ High Priestess นะคะแล้วก็ได้ไพ่สามดาบนะ คุณเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตตัวเองนะคะในเรื่องของการเงินคุณไม่ได้เดือดร้อนเลยนะคะก็ถือว่าคุณก็มีกินมีใช้นะคะใช้ชีวิตได้แบบสุขสบายตามเขาเรียกว่าตามสไตล์ของตัวเองเนาะค่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีมุมส่วนตัวหรือมีโลกส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่บางครั้งก็อาจจะคิดมากนะดูบางครั้งก็ร่าเริงสดใสบางครั้งก็อาจจะคิดมากนะคะและคุณก็เป็นคนที่อาจจะมีในเรื่องของอดีตอะไรบางอย่างที่นะคะฝังใจคุณอยู่ ก็เลยอาจจะทำให้คุณเป็นคนที่อมทุกข์ นะคะเป็นคนที่อมทุกข์หรือเป็นคนที่มีความทุกข์ที่เก็บซ่อนอยู่ในใจลึกๆของคุณอยู่นะค่ะถ้าถามว่าณเวลานี้ชะตาชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างก็ถือว่าคุณก็อยู่อย่างสุขสบายนะ ชะตาชีวิตคุณโดยทั่วไปก็ถือว่าสุขสบายเรื่องเงินเรื่องทองคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะมีกินมีใช้ค่ะเพียงแค่ว่าถ้าของคุณประเด็นก็น่าจะเป็นความรู้สึกที่เก็บซ่อนอยู่ภายในอาจจะทำให้คุณเรียกว่าจริงๆน่าจะมีความสุขแต่ตัวเองกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขนะคะณตอนนี้นะคะอันนี้คือสถานการณ์ณตอนนี้ของคุณ คราวนี้แนวโน้มนะคะแนวโน้มในวันข้างหน้าของคุณนะคะแนวโน้มในวันข้างหน้าของคุณ ได้ไพ่6ถ้วย ได้ไพ่4ถ้วย ได้ไพ่7ถ้วยเป็นไพ่ธาตุน้ำขึ้นมาซะเยอะเลยนะคะ เป็นไพ่ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณเป็นชาวมีนกรกฎพิจิกอยู่หรือเปล่าคะ เอาไพ่ธาตุน้ำเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ คราวนี้นะคะ ไพ่กองนี้ต้องบอกเลยว่าแนวโน้มจากหน้าไพ่เนี่ย ถ้าในเรื่องการเงินโอเคคุณอย่างที่บอกว่าคุณไม่เดือดร้อนแต่แนวโน้มความรู้สึกของคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณมีอารมณ์ที่อ่อนไหวในเรื่องของความรักอยู่นะคะ คุณมีอารมณ์อ่อนไหวในเรื่องความรักอยู่หรือสถานการณ์ณตอนนี้ของคุณน่ะคุณอาจจะกำลังเจอปัญหาในเรื่องรักสามเศร้าอยู่ เนาะอาจจะเป็นความรักที่มันไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้ไม่สามารถที่จะบอกใครได้รวมถึงเวลาคุณมีความทุกข์ใจคุณก็ไม่รู้จะปรึกษาใครเพราะคุณไม่กล้าบอกใครเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่อยากเปิดเผยหรือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเปิดเผยไม่ได้เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะอมทุกข์ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวกองที่2นะแนวโน้มไพ่ของคุณไปในทิศทางเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะสถานการณ์ของคุณตอนนี้จะเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของความทุกข์ใจหรือรักสามเศร้านะคะคราวนี้ถ้าถามว่านะคะอันนี้ถ้าดูจากใบนี้ก่อนนะคือถามว่าบางครั้งคุณคิดอยากจะ move on ตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันทุกข์ใจตรงนี้ไหมคุณอยากจะออกมาแต่คุณก็ยังตัดใจไม่ได้ นะคะยังตัดใจไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่า ยังเจอกันอยู่ยังติดต่อกันอยู่แล้วคุณก็ยังไม่เข้มแข็งพอที่จะ พาตัวเองก้าวเดินออกมาจากตรงจุดนี้ในเรื่องรักสามเศร้า นะคะคราวนี้ถ้าถามว่าแนวโน้มความรักของคุณในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างแนวโน้มความรักของคุณในวันข้างหน้าคุณจะมีคนเข้ามา จะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณเป็นไพ่หกถ้วยนะไพ่หกถ้วยเนี่ยจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักนะคะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักหรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเพื่อนฝูงแนะนำนะคะมีคนแนะนำเพื่อนฝูงแนะนำหรือจะเป็นคนรักเก่าสมัยเด็กๆนะคะหรือจะเป็นคนแรกเป็นรักแรกของคุณนะกลับมานะคะกลับมาหากลับมาเจอกันหรือจะเจอรักต่างวัยนะค่ะคราวนี้อาจจะด้วยความที่คุณยังมูฟออนจากคนเดิมไม่ได้ก็เลยอยากจะทำให้คุณนะคะยังไม่ได้เปิดใจ สักทีเดียว นะคะคุณยังไม่ได้เปิดใจรับรักครั้งใหม่สักทีเดียวหรือคนที่เข้ามาใหม่คุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจมากนักนะ แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะมีการนะคะมีการเลือกไหมเลือกว่าเอาคนที่แบบว่าสามารถทำให้คุณมีความสุขนะคะสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกคนที่ทำให้คุณมีความสุขคุณจะเลือกความรักที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะแล้วการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจที่คุณจะจบ นะคะจบกับความรักเก่าๆจบกับคนเก่าๆที่มันมีปัญหาคาราคาซังกันหรือจบจากปัญหาเรื่องรักสามเศร้าคือคุณจะตัดชั่วเลยแหละนะคะพอบทจะตัดคุณตัดชั่วขึ้นมาเลยเพราะว่าคุณเริ่มมีตัวเลือกเข้ามาแล้วนะคะเริ่มนะคะเริ่มให้โอกาสตัวเองในการได้เลือกสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขเนาะแล้วต้องขอบอกเลยนะว่าการตัดสินใจเลือกครั้งนี้นะคะการพาตัวเองออกมาจากรักสามเศร้าครั้งนี้ จะนะคะจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะคุณจะได้มีครอบครัวที่ดีจะได้เจอความรักที่มั่นคงนะคะเป็นครอบครัวที่แบบเป็นครอบครัวของเราเองเลยโดยที่เราไม่ต้องไปแทรกกลางกับใครเขานะคุณจะเจอคนที่เขามั่นคงกับคุณเจอคนที่เขามาเขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาก็คือต้องการที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับคุณนะคะแล้วก็จะเป็นรักที่มั่นคงต่อกันและกันตลอดไปนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ สำหรับชาวกองที่สอง สำหรับชาวกองที่สอง อย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีกำแพงให้กับตัวเองนะคะมีกำแพงให้กับตัวเองแล้วก็ความรักที่ผ่านมาหรือสถานการณ์ความรักของคุณในเวลานี้นะเป็นความรักที่บอกไปแล้วนะคะว่าหลังจะเป็นเจอรักสามเศร้าหรือเป็นรักคนที่เขามีเจ้าของก็เลยกลายเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ไม่สามารถเปิดเผยสถานการณ์ความสัมพันธ์ได้นะคะ ค่ะโอเคไพ่ค่อนข้างชัดเจนนะสุดท้ายแล้วนะคะคุณจะสามารถนะคะเขาเรียกว่ามีการคิดมีการพิจารณาอย่างรอบคอบนะค่ะถามใจตัวเองกลับไปกลับมาหลายรอบจนสุดท้ายแล้วคุณจะตัดสินใจได้นะคะตัดสินใจชัวร์เลยแล้วคุณจะ move on ออกมานะคนใหม่ของคุณคนนี้เป็นรักแท้ของคุณเป็นคู่ของคุณเป็นคนที่เบื้องบนส่งมาหรือนะคะเป็นคนที่คุณเคยไปไหว้ขอเอาไว้นะคะว่าขอให้คุณได้เจอคนที่ใช่คนที่ดีคนที่เขารักคุณคนที่เขารักคุณคนเดียวนะคะคนที่เข้ามาแล้วไม่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะซึ่งคุณก็จะได้รับนะคะได้รับพรนั้นๆเพราะว่าคู่ของคุณคนที่คุณกำลังจะได้เจอคนนี้หรือคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคนคนนี้จะเป็นคนที่เบื้องบนส่งมาให้เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้เป็นคนที่มาจากการอ้อนวอนการร้องขอการขอพรของคุณนะคะแล้วคุณก็จะได้เจอรักที่ดีเข้ามาค่ะ อันนี้ก็คือคำทำนายสำหรับชาวกองที่2นะคะ จะเด่นไปในเรื่องของความรักนะคะหรือไพ่แนวโน้มไพ่ออกมาในเรื่องของความรักค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูสำหรับชาวกองที่3สำหรับชาวกองที่3นะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาได้ไพ่8เหรียญ คุณเป็นคนขยันเป็นคนมีความมานะอดทนนะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าทำอะไรคุณจะทำสม่ำเสมอนะ เป็นคนที่สม่ำเสมอเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไงอ่ะคือเคยยังไงแล้วก็จะอย่างนั้นนะเป็นคนที่ไม่ค่อย เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองนะเป็นคนที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักษาสัจจะ นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างรักษาสัจจะคือถ้าพูดไปแล้วก็จะตามที่พูดนะแต่คุณอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนไปนิดนึงนะคะ ไพ่ธาตุลมขึ้นมานะคะไพ่ธาตุลมขึ้นมา3ใบค่ะ ธาตุลมก็คือเมถุนตุลกุมนะคะพวกเมถุนตุลกุมนะคะธาตุลม3ใบนะคะคนที่เข้ามาดูก็อาจจะมีชาว เมถุนตุลกุม นะคะแล้วก็มีไพ่8เหรียญนะคะแล้วก็จบด้วยไพ่สี่ไม้เท้าเนาะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับชาวกองที่3กองนี้นะ ของคุณในช่วงสถานการณ์ตอนนี้ของคุณนะคะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะคะคุณเป็นคนชัดเจนอย่างที่บอกนะคะอุปสรรคปัญหามีนะคะแต่คุณก็สามารถฝ่าฟันของคุณไปได้นะความสำเร็จรอคุณอยู่ปลายทางได้ไพ่สี่ไม้เท้านะบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้เลื่อนตำแหน่งนะคะได้รับการโปรโมทค่ะหลังจากที่คุณทุ่มเทการทำงานมาอย่างยาวนานนะคะทุ่มเทการทำงานมาด้วยความภาคเพียรนะเวลาเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคุณก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อคุณก็ทำเขาเรียกว่า สามารถจะแก้ปัญหารับมือกับปัญหาต่างๆผ่านมาได้นะแล้วนะคะผลงานที่คุณทำไว้จะทำให้คุณได้รับการโปรโมทได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการทำงานนะคะหรือตำแหน่งงานได้รับการโปรโมทแน่นะคะสำหรับชาวกองที่3วันนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดหนึ่งกันนะ ได้ไพ่ Hermit คุณเป็นคนที่มีสมาธิดีมากนะ เป็นคนที่มีความแน่วแน่และตั้งใจจริง อย่างที่บอกนะคะชีวิตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความเหนื่อยล้านะคะ คุณเป็นคนที่เวลาเหนื่อยนะเวลาเหนื่อยกับงานเนี่ยคุณก็จะไม่ปีปากบ่นนะคุณก็จะหาเวลาพักของคุณนะคะแล้วคุณเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยได้ไพ่เจ็ดดาบคุณจะไม่ค่อยพูดเยอะ นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าทำฉันก็ก้มหน้าก้มตาทำแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องใครนะ ความสำเร็จคุณจะมาในวันที่คุณนะคะในวันที่คุณได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วนะค่ะหลังจากเหนื่อยหลังจากต้องต่อสู้มาเยอะนะคะความสำเร็จจะรอคุณอยู่ที่ปลายทาง ค่ะคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะนับจากนี้เป็นต้นไป อันนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกสำรับหนึ่ง มีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยนะคะกงล้อแห่งโชคชะตาการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่กำลังจะอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วนะคะ คราวนี้นะคะไพ่เจ็ดดาบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเป็นคนที่นะคะเขาเรียกว่าไงอ่ะ มักจะโดนอะไรลับหลังนะ หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำดีแล้วไม่ได้ดีเลยอ่ะเนาะค่ะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยเขาเรียกว่า สิ่งดีๆที่คุณทำไว้เนี่ยคุณกำลังจะได้ดีในสิ่งที่คุณทำเอาไว้นะคะเขาเรียกว่าผลกรรมดีนะจากความภาคเพียรจากความมานะอดทนของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับโอกาสดีๆเข้ามานะคะวันนี้เดี๋ยวจะหยิบไพ่สำรับหนึ่งนะว่าและต่อไปชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของผลตอบแทนในเรื่องของรายได้นะที่คุณจะได้รับมานะคะ โอเคได้ไพ่6เหรียญนะคะ ได้ไพ่1ไม้ ได้ไพ่หนึ่งได้ไพ่เด็กถ้วยนะ แล้วก็ได้ไพ่ Temperance โอเค <coughs> ชีวิตคุณกำลังจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเดินเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการโยกย้ายแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับคุณโอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะคะโอกาสใหม่ๆโดยที่คุณไม่ต้องไปร้องขอนะคะไม่ต้องไปวิ่งหาจะมีคนหยิบยื่นเข้ามาให้กับคุณนะคะกำลังจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามาให้กับคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งสมัครงานนะคะจะมีคนหยิบยื่นเข้ามาให้กับคุณเพราะนะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะผลงานของคุณนะการทำงานของคุณค่ะเขาเรียกว่า มีคนรับรู้หลายคนและนะคะก็มีหลายคนที่เขาชอบฝีมือการทำงานของคุณนะมองเห็นการทำงานของคุณมองเห็นความตั้งใจในการทำงานของคุณ มองเห็นความขยันของคุณค่ะเขาเรียกว่าทำงานโดยที่แบบไม่ปีปากบนนะค่ะเพราะฉะนั้นผลงานที่คุณทำนะจะเขาเรียกว่าจะเป็นการประกาศความสามารถของคุณเองแล้วนะคะคุณกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามามีคนหยิบยื่นในเรื่องของการงานเข้ามานะคะและการหยิบยื่นงานเข้ามาครั้งนี้นอกจากตำแหน่งงานที่ดีให้กับคุณแล้วเนี่ยในเรื่องผลตอบแทนในเรื่องรายได้ก็ถือว่าเขาก็ให้คุณดีด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปบทสรุปความขยันความภาคเพียรความหมั่นเพียรของคุณนะจากชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนานเนี่ยคุณกำลังจะได้รับผลดีนะคะกำลังจะได้รับกรรมดีจากสิ่งที่คุณทำเอาไว้ส่งผลให้ชีวิตคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหลังจากนี้อีกไม่นานค่ะอันนี้ก็คือเป็นคำทำนายสำหรับชาวกองที่3นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับคำทำนายนี้นะคะสิ่งดีๆก็ขอให้รับไว้นะคะอะไรที่ไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านไปนะคะถูกใจกดไลค์นะคะชอบใจก็กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ